สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยมาทำรีวิว เขาบอกว่า อันนี้นะคะจะไม่ได้หั่นเป็นชิ้นกลมๆเหมือนที่เราเคยเห็นเนาะ ตามหลักแล้วถ้าเราเคยทานหรือว่าเคยเห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นชิ้นกลมๆใช่ไหมคะแต่ตัวนี้จะเป็นเขาผ่าแบบเขาหั่นแบบ ฝานบางๆนะคะ เป็นทั้งลูกนะคะ ตัวนี้จะบางมากนะคะ แล้วก็ พี่อ้อยจะบอกว่าอร่อยมากๆด้วยนะคะ เขาไม่มี น้ำมันนะคะ ไม่มีน้ำมันนะ ไม่อมน้ำมันไม่อะไรเลยนะ แล้วเขาใช้ชื่อว่ากล้วยเบรกแตกนะคะ ตัวนี้ ลูกสะใภ้ซื้อมาฝากพี่อ้อยเนาะ ซื้อมาฝากพี่อ้อย ซื้อมาต้อง2ถุง เขาซื้อมา3ถุงนะคะ เขาบอกว่าแม่ชอบให้แม่2ถุงเลย ตัวนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ก็คือ จะเป็นรสหวานธรรมชาติของกล้วยเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่ อร่อยค่ะ <laughs> คราวที่แล้วเขาซื้อมาให้เนาะ เขาซื้อมาฝากคราวที่แล้วเขาซื้อมาถุงเดียวเขากลัวแม่ไม่ทาน เห็นไหมกรอบมากๆเลยนะคะเราไม่มีน้ำมันเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีอมน้ำมัน พี่อ้อยก็ไม่รู้ว่าเขาทอดหรือเขาอะไรเนาะ แต่พี่อ้อยจะทำรีวิวให้ดูเพราะว่า พี่อ้อยว่าอร่อยนะคะ อร่อยนี่ค่ะยี่ห้อเขาเนาะยี่ห้อเขาแล้วก็มีเบอร์โทรนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะใช้แบบประเภทแบบสั่งเอาไว้นะคะ สั่งเอาไว้ถ้าเขาทำเมื่อไหร่เขาก็จะส่ง ให้หรือว่าเขา แต่ลูกบอกว่าเขาเพิ่งจะกลับเพราะเพิ่งจะเข้ามาเนาะเข้ามาที่ทำงาน เขาหิ้วมาก็เลยสั่งเอาซื้อมาให้ เขามีเบอร์โทรด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยทำรีวิวนี้เสร็จแล้วพี่อ้อยจะใส่เบอร์โทรไว้เนาะ พี่อ้อยใส่เบอร์โทรไว้เลยกว่าเนาะเพื่อจะได้ สั่งซื้อนะคะเพื่อน้องๆคนไหนอยากทานเนาะจะได้สั่งซื้อ เขาบอกว่ากล้วยเบรกแตกตัวนี้จะหั่นแบบชิ้นบางมากๆค่ะบางจริงบางเจี๊ยบเลย แล้วก็กรอบ ทานเพลินๆนะคะ ไม่ต้องกลัวอ้วนเนาะเพราะว่าตัวกล้วยเขาก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ เป็นหวานจากธรรมชาติเนาะ อร่อย <laughs> พี่อ้อยบอกทุกคนเดี๋ยวว่าอร่อยนะคะ พี่อ้อยขยับกล้องนิดนึง เห็นไหมคะ เนาะเนี่ยพี่อ้อยจะใส่กล่องไว้แบบนี้นะ แล้วก็พี่อ้อยจะมีขวดแบบนี้อีก เดี๋ยวพี่อ้อยก็จะใส่ขวดแบบนี้ แล้วก็ เวลานั่งดูคลิปเวลาดูอะไรก็ทานได้เพลินๆเลยนะคะ แต่พี่อ้อยจำราคาไม่ได้เนาะเห็นตอนนั้นลูกบอกว่าถุงละเท่าไหร่นะ200หรือเท่าไหร่เนี่ยแหละพี่อ้อยไม่แน่ใจเนาะพี่อ้อยก็ลืมถามขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยจะ ไปพิมพ์บอกไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะว่าราคาเท่าไหร่นะคะแต่บอกได้คำเดียวนะคะว่าอร่อยมากๆนะคะเป็น กล้วยเบรกแตก เนาะเพราะจริงๆแล้วที่พี่อ้อยเคยเห็นเขาจะหั่นเป็นตามขวางใช่ไหมคะตามขวางแล้วก็เป็นชิ้นกลมๆเนาะแต่อันนี้ของเขาเป็นชิ้นยาวๆนะคะคือหั่นตามลูกของกล้วยเลยเนาะ กรอบนะคะกรอบอร่อย เนี่ยพี่อ้อยชิมยั่วๆเลยอะ <laughs> จะบอกว่าอร่อยมากๆนะคะอร่อยมากๆแล้วทานเพลินๆนะ ไม่ต้องกลัวอ้วนไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่มีน้ำมันแม้กระทั่งถุงนะคะถุงที่พี่อ้อยเนี่ยพี่อ้อยเอามือจับเข้าไปในถุงเนี่ยก็ไม่มีน้ำมันติดมือนะคะ แม้กระทั่งในถุงอ่ะก็ไม่มีน้ำมันเนาะ ถ้าเป็นกล้วยปกติแล้วถ้าเป็นกล้วยที่เขาใช้น้ำมันทอดหรืออะไรประมาณนี้เนาะเขาก็ต้องมีความมันอยู่ที่ถุงหรือว่าติดที่เนื้อกล้วยนะคะแต่ตอนนี้ไม่มีเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาใช้กรรมวิธีตัวไหนเนาะแต่ว่ารู้อย่างเดียวว่าอร่อยมากๆค่ะ หวานกรอบนะคะ ไม่รู้อะ ถ้าหลายๆคนเคยทานอาจจะรู้ว่ารสชาติประมาณไหนเนาะพี่อ้อยไม่เคยทานกล้วยเบรกแตกที่ไหนนะคะเคยทานแต่เป็นพวก กล้วยอบเนยหรืออะไรประมาณนั้นพวกนั้นเขาก็จะเป็นน้ำมันเหมือนกันนะคะก็คือมีความมันแล้วก็เหมือนกับเขาทอดมาเนาะ แต่ตัวเนี้ยไม่รู้ว่าทำยังไงเพราะไม่มีความมันนิดนึงก็ไม่มีนะคะชิ้นกล้วยจะแห้ง มากๆเลยค่ะไม่มีความมันไม่มีอะไรติดมือเลย อร่อยค่ะอร่อยเดี๋ยวพี่อ้อยไปลงใส่เบอร์โทรไว้เนาะพร้อมราคาไว้ที่ใต้คลิปนะคะถ้าน้องๆคนไหนสนใจก็สามารถสั่งทานได้เลยเนาะ มาพี่อ้อยไม่ได้ค่าโปรโมทอะไรจากเขานะคะแค่เอาน้องคนที่ขายเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับลูกสะใภ้นะคะแล้วก็ลูกสะใภ้ก็ซื้อมาฝากนะคะ ซื้อมาฝากก็เลยเอามาทำรีวิวให้น้องเขาหน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้กัน ในยุคนี้นะคะในยุคนี้เนาะในยุคนี้ก็ไม่ใช่ว่า ของแต่ละสิ่งแต่ละอย่างจะทำออกมาได้ง่ายๆและจะขายได้ง่ายๆนะคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะเรามีอะไรที่แบ่งปันช่วยเหลือกันได้เราก็ช่วยเนาะ ช่วยเหลือกันได้เราก็ช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะรับ สั่งทานได้เนาะเขาก็มีส่งให้นะคะมีส่งให้ แล้วเดี๋ยวพี่อ้อยก็จะลงราคาแล้วก็ลงเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ